เครื่องจริง iPhone 14 Series ทุกสีเปิดขายวันแรกที่ช็อป Apple Store Central World ไปดูกันค่ะ ทำคลิปสรุปไปแล้ว unbox ไปแล้วนะคะ วันนี้พามาดูเครื่องจริงสีจริง ๆ ทุกสี วันนี้วันที่ 16 กันยาเวลา 8 โมงกว่าๆ เปิดขายเครื่องวันแรก พาไปจับจริงแน่นอนได้เห็นสีจริงแน่นอน ดูทุกสีทุกไซส์ที่เขาวางจำหน่าย ผ่านมือถือ iPhone 14 Pro Max ที่กำลังถ่ายอยู่ค่ะ ไปดูกัน
พามาดูสีจริงกันข้างในนะคะ ขอเริ่มที่สีม่วงที่คุ้นเคยก่อนเลย ม่วงนมเผือกของเรา ผิวข้างหลังเนี่ยก็มาเป็นเงาๆเหมือนกันนะ แล้วก็รู้สึกว่าเขามาเป็นพาสเทลพาสเทลเหมือนปีที่แล้วเลย ส่วนสีฟ้าตอนแรกเนี่ยใหม่คิดว่าเขาจะมีความพาสเทลมากกว่านี้นะคะ แต่พอดูเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นฟ้าที่ค่อนข้างที่จะฟ้าตะโกนเลยแหละ ลองเทียบกับสีม่วงดูแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าฟ้ามีความฟ้าชัดเจนในขณะที่สีม่วงมีความพาสเทลค่ะ แล้วใหม่ก็เอาไปเทียบกับสี Sierra Blue ของปีที่แล้วให้ดูด้วยนะ ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยโทนสีเฉดสีเขามีความใกล้เคียงกันเลย แต่จะต่างกันตรงที่ของ 13 Pro Max ปีที่แล้วเนี่ยจะมาเป็นผิว matte matte นะคะ ส่วนของ 14 จะมาเป็นผิวเงาเงาแต่ใหม่แอบรู้สึกนะว่าสีฟ้าของ iPhone 14 เนี่ยจะมีความเข้มๆหม่นๆกว่าค่ะ แล้วก็ลองเทียบกับสีม่วงของ iPhone 12 นะคะ ของ iPhone 12 เนี่ยก็จะเป็นม่วงตะโกนเลย ในขณะที่ของ iPhone 14 จะมีความพาสเทลพาสเทลค่ะ ลองเทียบกับสีชมพูของปีที่แล้วให้ดูนะคะ รู้สึกว่าเขามาในเฉดสีเดียวกันเลย แต่เวลาวางข้างกันเนี่ยก็เห็นนะว่าเป็นคนละสีกันค่ะ ต่อมาสี Starlight นะคะ หรือว่าสีขาวเนี่ยเอาจริงๆ พอลองเทียบกับ iPhone 13 สีชมพูปีที่แล้วก็เห็นความแตกต่างเลยว่าเห็นถึงเฉดสีที่แตกต่างกันชัดเจนเลยค่ะ ต่อมาสีดำ Midnight นะคะ สีนี้ใหม่รู้สึกว่าผู้ชายน่าจะชอบนะ แล้วขอบเครื่องก็มาแบบดำสนิทรู้สึกถือแล้วมีความพรีเมียมมากๆเลยนะคะ มี iPhone 7 อยู่ในมือลองเทียบให้ แต่เทียบกันดูแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าสี iPhone 7 Jet Black ก็ยังมีความดำที่ดำสนิทกว่า Midnight ค่ะ Midnight เนี่ยจะมีความติดอมสีกรมท่านิดๆค่ะสีสุดท้ายนะคะ สีแดง Product Red ของเราขอบเครื่องก็เป็นสีแดงเรารู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยเขาทำสีแดงมาในโทนสีที่สว่างมากกว่าเดิม ถ้าเทียบกับ SE 3เนี่ยจะรู้สึกว่าเขาเป็นแดงหม่นๆใช่ป่ะแต่อันนี้แดงตะโกนแดงสดใสมากเลยค่ะมาต่อกันที่รุ่น Pro แล้วก็ Pro Max นะคะ ขอเริ่มที่สีม่วง Deep Purple ที่คุ้นเคยก่อนเลย จะมีความม่วงม่วงเข้มเข้มทึบๆ เวลามองตรงๆเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นม่วงเข้มเนอะแต่เวลาเล่นกับแสงก็เห็นความเป็นม่วงอ่อนระยิบระยับอยู่ค่ะทำให้เรารู้สึกนะว่าตัวเครื่องมีความแพงพรีเมียมมากๆเลย สีต่อไปสีทองนะคะ อันนี้ถ้ามองเผินๆก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเขาแตกต่างจากปีที่แล้วนะ แต่ใหม่มีเครื่องของ iPhone 13 Pro Max ถ้าเทียบกันดูดีๆเนี่ยจะรู้สึกว่า iPhone 14 Pro Max จะเป็นทองที่มีความติดเหลืองมากกว่า ในขณะที่ 13 Pro Max เนี่ยจะมีความอมชมพูค่ะ แต่ขอบของตัวเครื่องใหม่กลับรู้สึกว่า iPhone 14 Pro Pro Max เนี่ยจะมีความติดเงินมากกว่านะ ในขณะที่ iPhone 13 Pro จะมีความทองมากกว่าค่ะ มาต่อกันที่สีเงินนะคะ อันนี้เนี่ยฝาหลังของเขาจะมีความเป็นขาวแบบนวลๆ ขอบเครื่องเป็นสีเงินแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เป็นขาวแบบขาว off-white นะ แต่เขาเป็นขาวมุกๆ เวลาถือจับเราก็รู้สึกว่ามินิมอลแต่ว่าสวยพรีเมียมถือไปไหนแล้วก็อ่ะ สวย แล้วพอตัวเครื่องเป็นสีขาวใช่ปะก็จะรู้สึกว่าอ่ะกล้องเขาใหญ่เหมือนเม็ดไข่มุกอยู่เหมือนกันค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ สีดำ Space Black เปลี่ยนชื่อใหม่ทั้งทีก็มาในเฉดสีใหม่ หลายๆคนบอกว่าชอบสีนี้มากนะ เพราะว่าเขามาในสีดำที่ดำสนิทมากกว่าเดิม ถ้าเกิดว่าเป็นของ 13 Pro เนี่ยเขาก็จะมีความกาไฟอะเนอะมีความอมเทาๆ แต่พออันเนี้ยเล่นแสงเล่นเงาก็รู้สึกว่าอ่ะเขาดำสนิทมากขึ้นใหม่รู้สึกว่าถ้าใครที่ชอบเครื่องสีเข้มๆน่าจะถูกใจมากๆเลยนะคะ มากับขอบเครื่องที่เป็นสีดำสนิทอีก ถือแล้วรู้สึกว่าแบบอ่ะเขาให้ลุคที่ดูสุขุมดูเท่มากๆเลยค่ะ ลองถือเทียบกับสีม่วง deep purple ให้ดูด้วยนะคะ ถ้ามองผ่านๆอาจจะรู้สึกว่าใกล้เคียงกันเนอะ แต่พอถือวางอยู่ข้างกันแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าสี deep purple ก็ยังจะมีความม่วงๆอยู่ ในขณะที่สี Space Black เนี่ยก็มีความดำสนิทมากกว่าค่ะ พาดู notch ของเขานะคะ ที่ออกแบบมาในดีไซน์ใหม่ Dynamic Island เนี่ยเขาก็ให้ notch ของตัวเครื่องมาเท่าๆกันเลยนะคะ ทั้งรุ่น Pro แล้วก็รุ่น Pro Max แต่เวลาถือเนี่ยใหม่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าของรุ่น Pro เนี่ยจะมี notch ที่ใหญ่จนเกินไปนะ ก็สไตล์ iPhone เขาก็จะให้ notch มาขนาดประมาณนี้แหละค่ะ และถ้าเรามาเทียบ notch กับของปีที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าใน iPhone 14 Pro Series เนี่ยจะให้ notch มาที่เล็กลงกว่าเดิมนะคะ ลองเอามาเทียบกัน อีกหนึ่งเรื่องละกันก็คือหน้าจอ Always on Display ที่มาแล้วนะคะใน iPhone 14 Pro แล้วก็ Pro Max iPhone 13 Pro ทำไม่ได้นะจ๊ะ เวลาวางอยู่เฉยๆเนี่ยหน้าจอก็ล็อกดับลงไปเลย ในขณะที่ iPhone 14 Pro Series เขาจะ dim ไฟลงมาแบบนี้ค่ะ
มันน่ารักมาก ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงกว่าแล้วนะคะ ผู้คนก็ยังเยอะอยู่นี่ ตรงด้านหลังนะคะ ก็คือเพื่อนๆที่มา walk in รอซื้อเครื่องดูดิ บรรยากาศเก่าๆเดิมๆมันกลับมาตื่นเต้นไม่ไหวเลย สำหรับวันนี้นี่เครื่องที่ใหม่พามาดูก็จะมีรุ่น iPhone 14 iPhone 14 Pro แล้วก็ iPhone 14 Pro Max นะคะ ส่วน iPhone 14 Plus ยังไม่มีให้ดูนะ เพราะว่าเขาวางจำหน่ายวันที่ 7 ตุลาคมนี้ ยังไงก็อดใจรอนิดนึง แต่ว่าขนาดเครื่องเขาเนี่ยจะเป็นขนาดเครื่องเท่ารุ่น Pro Max ในหน้าตาของ iPhone 14 ค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันพามาดูช็อป คนเยอะมากทุกคนมีทั้งคนที่มาต่อคิวทั้งคนที่มารับเครื่อง ใครอยากจะมา walk in ซื้อหน้าช็อปนะคะ ก็ลองมาดูกันได้ทั้งช็อปที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ไอคอนสยามค่ะ แถมตอนนี้เนี่ยเห็นหลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ ค่ายมือถือจัดโปรโมชั่นกันเยอะมากนะ บางแบรนด์เนี่ยจัดโปรโมชั่นผ่อน 60 เดือน นานมาก นานเหมือนซื้อรถมอไซค์คันหนึ่งเลยค่ะ วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศประมาณนี้ละกันตัวใหม่ตื่นเต้นมากนะคะ เพื่อนๆคนไหนสั่งจองอะไรไปแล้ว คอมเมนต์มาพูดคุยกันว่าจองรุ่นอะไรสีอะไรไปได้เมื่อไหร่ หรือว่าใครยังไม่ซื้อใช้รุ่นไหนอยู่ทำไมยังไม่ซื้อคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะแต่สำหรับใหม่เนี่ยจากคนที่ใช้ iPhone 12 มาก็ตื่นเต้นที่จะได้อัปเกรดเป็น 14 ค่ะ วันนี้ประมาณนี้ละกันรีวิวเต็มๆมีมาให้แน่นอนกด sub ช่องเราไว้ลองให้ดูอยากรู้ถามมา LDA Review บ๊ายบาย
เมื่อกี้เป็นไงบ้างคะ
เมื่อกี้นะคะ เสียบไมค์แต่เหมือนเสียงไม่เข้า ถ้าเสียงคลิปนี้กระโดดกระโดดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ บ๊ายบาย